สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Auto Crazy ช่องที่จะพาทุกคนไปสัมผัสกับโลกยานยนต์ในมุมมองที่แตกต่าง ครบทั้งดีไซน์เทคโนโลยี การใช้งานจริง และสมรรถนะอย่างแท้จริง ถ้าคุณคือคนรักรถแบบตัวจริงอย่าลืมกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เลยครับ วันนี้เราจะพาทุกคนไปทำความรู้จักกับ Mitsubishi Triton รุ่นใหม่ที่ต้องบอกเลยว่าเป็นการเปลี่ยนโฉมครั้งสำคัญของกระบะจากค่ายสามเพชร ที่มาพร้อมดีไซน์ล้ำสมัยเทคโนโลยีจัดเต็มและยังคงความแข็งแกร่งไว้ครบถ้วนไททันโฉมใหม่นี้เปิดตัวในประเทศไทยอย่างเป็นทางการ และพร้อมท้าชนกับคู่แข่งในตลาดอย่างมั่นใจ เริ่มจากดีไซน์ภายนอก Mitsubishi Triton ใหม่มาในรูปลักษณ์ที่ดุดันและทันสมัยมากยิ่งขึ้น ด้วยแนวทางการออกแบบที่เรียกว่า Beast Mode ให้ความรู้สึกบึกบึนแต่ก็มีความพรีเมียม กระจังหน้าขนาดใหญ่รูปตัว X พร้อมไฟหน้าแบบ LED Matrix ที่ให้ทั้งความสวยงามและการใช้งานที่มีประสิทธิภาพ บอดี้ของรถถูกยกสูงขึ้นเล็กน้อย ล้อแม็กดีไซน์ใหม่ขนาด 18 นิ้วช่วยเสริมความแกร่งได้อย่างชัดเจน ห้องโดยสารภายในของไททันใหม่ก็ถือว่าเป็นการเปลี่ยนแปลงที่น่าประทับใจไม่แพ้ภายนอก คอนโซลกลางออกแบบใหม่หมดเน้นความเรียบง่ายแต่ดูดีพวงมาลัยทรงสปอร์ตพร้อมหน้าจอแสดงผลแบบดิจิทัลและจอกลางระบบอินโฟเทนเมนต์ขนาด 9 นิ้วที่รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto ได้อย่างสมบูรณ์แบบเบาะนั่งหนังแท้ให้ความรู้สึกสบาย พร้อมการออกแบบที่รับกับสรีระของผู้ขับขี่และผู้โดยสารได้เป็นอย่างดี ในเรื่องของเทคโนโลยี Mitsubishi Triton ใหม่ยังอัดแน่นด้วยระบบความปลอดภัยขั้นสูง ไม่ว่าจะเป็นระบบเตือนการชนด้านหน้า พร้อมเบรกอัตโนมัติระบบเตือนเมื่อมีรถอยู่ในจุดอับสายตา ระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน รวมถึงกล้องรอบคัน 360 องศาที่ช่วยให้การขับขี่ในเมืองหรือพื้นที่แคบๆเป็นเรื่องง่ายยิ่งขึ้น พูดถึงความสามารถในการใช้งาน Mitsubishi Triton ยังคงความเป็นกระบะสายลุยที่แท้จริง ตัวถังแบบแชสซีใหม่ที่แข็งแรงกว่าเดิม รับน้ำหนักได้มากขึ้นและรองรับการบรรทุกหนักหรือใช้งานในงานก่อสร้างอย่างมั่นใจ รุ่นขับเคลื่อน 4 ล้อมาพร้อมระบบ Super Select CWDII ที่สามารถเลือกโหมดการขับขี่ได้หลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นโหมดทรายหิมะหรือหินระบอบล็อกเฟืองท้ายและระบบควบคุมการลงทางลาดชันก็มีให้ครบ สมรรถนะของเครื่องยนต์ถือเป็นอีกหนึ่งจุดเด่น Mitsubishi Triton ใหม่มาพร้อมเครื่องยนต์ดีเซล 2.4 ลิตรเทอร์โบแปรผันเจเนอเรชันใหม่ให้กำลังสูงสุดประมาณ 204 แรงม้าแรงบิดสูงสุดถึง 470 นิวตันเมตร ส่งผ่านกำลังด้วยเกียร์อัตโนมัติ 6 สปีดที่ให้การตอบสนองดีขึ้น และยังมีอัตราสิ้นเปลืองเชื้อเพลิงที่ประหยัดกว่าเดิม เสียงเครื่องยนต์ก็เงียบขึ้นมีการเก็บเสียงที่ดีไม่ว่าจะใช้งานในเมืองหรือวิ่งทางไกลก็ให้ความรู้สึกนุ่มนวลและมั่นคง อีกหนึ่งจุดที่ต้องพูดถึงคือการขับขี่ Mitsubishi Triton ใหม่มีการปรับปรุงช่วงล่างให้ดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัด ด้านหน้าเป็นแบบอิสระปีกนก 2 ชั้น พร้อมเหล็กกันโคลงส่วนด้านหลังเป็นแบบแหนบซ้อนแนวตรงใหม่ ให้ความนุ่มนวลขณะขับขี่แต่ยังคงความแข็งแกร่งขณะบรรทุกหรือขับบนเส้นทางทุรกันดาร สรุปเลยว่า Mitsubishi Triton ใหม่เป็นกระบะที่ครอบคลุมทั้งการใช้งานจริง สมรรถนะและความทันสมัยได้อย่างลงตัวเหมาะกับทั้งคนที่ใช้งานในชีวิตประจำวันและคนที่ต้องการรถลุยจริงจัง ถ้าคุณชื่นชอบรถกระบะที่มีทั้งสไตล์ เทคโนโลยีและพลังขับสนุกปลอดภัย Mitsubishi Triton ใหม่คือตัวเลือกที่ไม่ควรมองข้าม ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่อง Auto Crazy ไว้ด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ